ระวังไข้หวัดใหญ่ระบาดนะคะ วันนี้คุณหมอเหมี่ยวเพิ่งกลับมาจากที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่คลินิกนะคะ ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ AB ระบาดหนักเลยค่ะ โดยเฉพาะมีข่าวเสียชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็มีการระบาดในประเทศไทยเยอะแล้วนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆทั้งประถมอนุบาลแล้วก็มัธยมนะคะ ทั้งสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B นะไข้หวัดใหญ่อาการนะคะจะไข้สูง ไอเสมหะน้ำมูกนะคะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมียาต้านเชื้อไวรัสนะคะ ถ้ามีภาวะแทรกซ้อน เช่น มีหลอดลมอักเสบปอดอักเสบ คือไอเสมหะเยอะมีอาการหอบเหนื่อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่กินไม่ได้อาเจียนเยอะขาดสารน้ำ ไอเสมหะ แนะนำมานอนโรงพยาบาลรักษาได้เลยนะคะ และการป้องกันมีคุณพ่อคุณแม่สอบถามว่าจะทำยังไงนะคะ แนะนำเลยค่ะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์นะคะ โดยเฉพาะที่คุมเชื้อไข้หวัดใหญ่ปี 2025 นะคะ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะคะ แนะนำว่าลูกๆ ใครยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถมารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ สามารถฉีดที่อายุ 6 เดือนขึ้นไปและน้องที่ยังไม่เคยฉีดมาก่อนนะคะ อายุน้อยกว่า 9 ปีสามารถฉีด 2 เข็มห่างกัน 1 เดือนได้เลยนะคะ ส่งสมุดวัคซีนมาให้หมอเหมี่ยวช่วยดูได้นะคะ แล้วก็ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะดีๆ ให้กับคนที่รักคนที่ใกล้ชิดได้นะคะ อย่าลืมว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันทุกปีปีละ 1 ครั้งนะคะ สามารถลดความรุนแรงของโรคได้ ลดโอกาสติดโรคได้ถึง 70-80% เลยค่ะ ลูกเราถึงจะไม่อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ มารับวัคซีนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ